ฮอนด้า ซิตี้ โฉมแมลงสาบ สภาพสวยเดิม ล้อแม็กสวยๆฮะ สีสันบอดี้ได้บางๆเดิมๆนะครับ นี่เลยนะ ไฟโฉบเฉี่ยว ปี สองพันสี่ สีสันได้บางๆ กระจกไม่มีแตกร้าว ไม่อัดกาวนะครับ รถสวยๆเลยคันนี้ นี่เลยฮะ บอดี้สวยทั้งคัน หกหมื่นห้าพัน นะครับ รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้งานทุกวันเพื่อนๆดูความสวยงามครับ โอ้โห สวยจริงๆนะฮะสำหรับ ฮอนด้า ซิตี้ โฉมแมลงสาบรถบ้านใช้งานทุกวัน หกหมื่นห้าพัน นะครับ ยังใช้งานอยู่นะฮะ เจ้าของขายเองเลยครับนะ เอฟ ซี ฝากขายตรงนี้เลยนะครับ ดูแผงประตูฮะ โอ้โห งามจริงๆ ดูเสา A ครับ สวยมากนะฮะ หกหมื่นห้าพัน บาทปี สองพันสี่ คุ้มๆกันไปเลย ฝากเพื่อนๆช่วยแชร์หน่อย ใครสนใจทิ้งเบอร์โทรนะครับ ฮอนด้า ซิตี้ โฉมแมลงสาบปี ศูนย์สี่